สวัสดีค่ะวันนี้แอดมินมาตอบคำถามการปลูกผมบริเวณแผลเป็นสามารถทำได้หรือไม่ หากคุณมีแผลเป็นที่หนังศีรษะแล้วบริเวณแผลเป็นนั้นไม่มีผมขึ้นมาสามารถปลูกผมเพื่อรักษาได้แต่ต้องเป็นแผลเป็นแบบปกติเช่นแผลจากการเกิดอุบัติเหตุเป็นแผลเป็นหลังจากการผ่าตัดการปลูกผมลงยังแผลเป็นนั้นจะมีการปลูกที่ต่างจากบริเวณหนังศีรษะปกติหลายอย่างดังนี้บริเวณแผลเป็นนั้นจะมีเส้นเลือดมาเลี้ยงน้อยกว่าปกติ เราจึงจะใส่ความหนาแน่นน้อยกว่าบริเวณปกติสักหน่อยเพื่อให้มีอัตราการขึ้นที่ดีเพราะหากเราใส่แน่นเกินไปเกินกว่าที่ระบบเส้นเลือดจะมาหล่อเลี้ยงได้อัตราการขึ้นจะน้อยและอาจทำให้เห็นเป็นช่องว่างที่ผมไม่ขึ้นหลายตำแหน่งได้จะต้องตรวจและสอบถามสาเหตุของแผลเป็นให้ชัดเจนแผลเป็นปกติสามารถปลูกผมให้กราฟผมขึ้นดีได้แต่หากแผลเป็นที่เกิดจากการอักเสบของผิวหนังจะไม่แนะนำให้ปลูกผม เนื่องจากมักจะมีการอักเสบในบริเวณเดิมซ้ำๆทำให้ไม่สามารถได้ผลลัพธ์ที่ดีได้ถ้าแผลเป็นมีพื้นที่กว้างอาจต้องพิจารณาทำให้แผลเป็นแคบลงก่อนซึ่งอาจทำโดยการตัดแผลเป็นออกไปบางส่วนให้แผลเป็นแคบลงแล้วรอให้หายดีก่อนสัก 3-6 เดือนค่อยพิจารณาปลูกผมและที่สำคัญในทุกขั้นตอนจะต้องมีการดูแลถนอมกราฟผมให้ดีเพื่อให้ได้กราฟผมที่สมบูรณ์ มีอัตราการขึ้นที่ดีให้ได้ผลลัพธ์ตามที่คุณต้องการสนใจปลูกผมถาวรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Ultima Hair Center หมอหมิงดูข้อมูลที่เว็บไซต์ Ultima Hair Center โทร 064 426 4555 หรือแอดไลน์ @Ultima มีแอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ